กลางดึก ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเร็วขนาดนี้กับน้องเพลงพิมรดาสาวกุ๊ก ตื่นเต้นมากๆค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมา
ค่ะ
จริงๆเราเห็นแล้วมันก็ดึกแล้วเนาะ ก็รีบมาอัดตอนเช้าเพื่ออัปเดตให้ทุกคนฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องเพลงพิมรดา
อืม
สำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาสาวกุ๊กเป็นยังไงบ้างเล่าให้ เอฟ ซี ฟังหน่อย
โอ้โฮ เมื่อคืนเนาะ เที่ยงคืนสาวไอ สาวกุ๊กก็ยังไม่ได้นอน
จ้ะ
อยู่ดี ๆ เห็นน้องเพลงพิมพ์ลดาโพสต์บอกว่าขนลุกมาก โอ้โฮ แล้วทุกคนเข้ามาคอมเมนต์ตกใจไงว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ดึกดื่นแล้วทำไมน้องเพลงออกมาโพสต์แบบนี้
อืม
แล้วก็ไม่ยอมหลับยอมนอน
อ่า
เออ แล้วเรามาพูดสาวไอ เรามาแสดงความยินดีกับน้องเพลงดีกว่าในเรื่องมาลัย เรื่องมาลัยเห็นเห็นไหมล่ะ
จ้ะ
ปังมาก ๆแฟนคลับรักน้องเพลงไม่ทอดทิ้งน้องเพลงไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไร
อืม จริง
ก็ยังให้กำลังใจน้องเพลงด้วยการมอบมาลัยพวงใหญ่ให้กับน้องเพลง
อื
โอ้โฮ ดีใจกับน้องเพลงมาก
ม
ๆ ที่ยังมีแฟนคลับที่ยังรักเนาะ ยังรักแล้วก็ให้กำลังใจมากมายแบบนี้
อื
เออ แล้วได้ยินว่าจะมีซิงเกิลใหม่เร็ว
ม
ๆ นี้ด้วย แฟนคลับก็รีบ
อ่า
แบบรอค่ะ รอกันทั้งประเทศเลยค่ะ
อืม
ตื่นเต้นกับซิงเกิลใหม่ของน้องเพลงด้วย
สาวกุ๊กขอพูดตรงนี้นิดนึงเชื่อไหมเราเพิ่งพูดกับบ่าวโจ้วันก่อนเนี่ยว่าเราคิดว่าแม่แพรวกำลังซุ่มทำเพลงให้กับน้องเพลงอยู่เพราะว่าน้องต้องมีเพลงประจำตัวตัวเองเพื่อเอาไปขึ้นโชว์เอาไปร้องเพลงไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ใช่
นี่ อา ใช่ จะรวดเร็วใช่ไหม อื
เราก็คิดในใจว่าต้องซุ่มอยู่แหละเออต้องมีการซุ่มเกิดขึ้นแต่ไม่คิดว่าจะรวดเร็วขนาดนี้เห็นเมื่อคืนเนี้ยก็แอบตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแทนน้องด้วยนะซึ่งน้องโพสต์เนาะเห็นเราไปเห็นโพสต์นี้สาวกุ๊ก
ม อา อืม อา
เกิดอะไรขึ้นกับน้องเพลงพิมรดาอัดเพลงตอนสองทุ่มนะคะสามสิบจนถึงเที่ยงคืนสิบสี่ยังไม่เสร็จมีอะไรพิเศษหรือเปล่าโอ๊ยขนลุก
อาโชว์แล้ว เอ
เออ
อ นี่แหละพี่น้อง จากโพสต์โพสต์นี้แหละ ที่แฟนคลับก็ไม่ได้หลับได้นอนเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม จ้ะ
ก็คือ
อืม
น้องอัดเพลงช่วงกลางดึกดื่นค่ะพี่น้อง แล้วมีแม่แพรวเนาะ
อืม
แม่แพรวโทรมาส่งกำลังใจให้ลูกสาวอีก แล้วยังมีคำพูดใช่ไหมสาวไอ มีคำพูดจากแม่แพรว
จ้ะ
นี่จากโพสต์เฟซบุ๊กของแม่แพรวว่า
อืม
สู้ ๆ นะลูก ตั้งใจทำผลงาน
อืม
ดังไม่ดังไม่รู้ แต่ตั้งใจทำให้ดีที่สุด
อืม
รักนะลูก โอ้โฮ
อื
เว้ามาแล้วขนคิงลุก
ม
เพิ่นดีเพิ่นดีกับน้องเพลง
จ้ะแล้วน้องเพลงเองก็รีบมาตอบแม่แพรวทันทีเลยนะสาวกุ๊กน้องเพลงบอกว่าขอบคุณกำลังใจจากคุณแม่ครั้งนี้หนูจะทำออกมาให้แฟนๆได้เห็นรอติดตามเลยนะคะขอบคุณกำลังใจจากแฟนคลับนะคะเนี่ย
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับ คือเข้าไปกดไลก์เป็นหมื่นเลยอะ
อืม รอไง
โพสต์นี้คนเข้าไปกดไลก์เป็นหมื่นนะจ๊ะ
แฟนคลับรอเด้
เออ
รอรอ
คอมเมนต์แตกแตน
เออ รอว่าเพลงใหม่จะออกมาในรูปแบบไหน จะ
อืม
เป็นยังไง เพลงใหม่
อืม
ชื่ออะไร เพราะยังไม่เห็นออกมาเลยว่า
อืม
จริง ๆแล้วผลงานเพลงนี้ชื่ออะไร
อืม อืม จ้ะ
เออ
ยังไม่เปิดนะทุกคนยังไม่เปิดว่า
แต่เออ ยังไม่เปิด แต่ก็ม
เพลงีนี้ จ้ะ
อุ๊ย เนี่ย มันมีออกมานิดหนึ่งตรงเนี้ย อุ๊ย ขนลุกเลยสาวไอ มันเป็นท่อนที่
เฮ้ยเมื่อกี้ขนลุกเหมือนกัน
มันเป็นท่อนที่ติดหูแม่นบ่
ดีใจด้วย แค่ฟังมาแป๊บเดียวนะ
มัน อืม
เมื่อกี้เนี่ย
รู้สึกว่า อ้าว เว้าในเรื่องเสียงน้องดู เสียงน้องเป็นจั่งใดเจ้าว่า
อา ถึงถามว่าเสียงแหบ แหบเสน่ห์นะจ๊ะ
อืม
แหบมหาเสน่ห์นะจ๊ะ คือใครที่บุลลีน้องบอกว่าเสียงหลงเสียงไหล
แล้ว อืม
คือเราไปเห็นในช่วงบางคนที่เขาไปตัดมาตอนที่น้องแบบว่าไม่สบาย เออ ไม่สบายแล้วไปทำการร้องเพลง มันเป็นทุกคนค่ะ เราเห็นดาราศิลปินหลาย ๆ คน ถ้าเหมือนกับว่าร่างกายมันไม่พร้อม งานมันเยอะ
อืม
งานมันแน่น แล้วไปทำการแสดงมันก็มีบ้าง แต่ ท เราไปชมหน้าเวทีจริง ๆ น้องไม่ได้เสียงไหลเสียงหลงนะ เสียงดี
อืม
และหลาย ๆ คนเนี่ยเราไปอ่านคอมเมนต์ เราก็เห็นหลาย ๆ คนชมนะว่า พัฒนาการของน้องเพลงพิมพ์ลดาเนี่ย พัฒนาการดีขึ้นเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ ยิ่งมีคำติคำชมจาก
อืม
เอ่อ แฟนหมอลำ แฟนคลับทุกคนที่เข้าไปติไปชมน้องเนี่ย น้องก็รับเอาคำติชมมาพัฒนาสานต่อ จนตัวเองเนี่ยพัฒนาจนมาถึงระดับนี้
ใช่
ก็ถือว่าน้องทำได้ดีกับเด็กอายุแค่นี้นะสาวกุ๊ก
เออ สาวกุ๊กก็คิดว่า
อืม
เสียงน้องในครั้งนี้รู้สึกมีพลังมากขึ้น
อืม
เออ รู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
อืม
แล้วเสียงน้องก็เป็นเอกลักษณ์ของน้องอยู่แล้วไง
อืม
มันออกจะแหบเนาะ
อา
ออกจะออกสไตล์หมอลำ ออกสไตล์แบบ
ใช่
เอ่อ อันนี้มากๆก็
อืม อันนี้คือไม่ได้อวยนะ ถ้าพูดถึงสมัยก่อน
ไม่อวย อืม
ถ้าสมัยก่อนน่ะน้องเพลงน่ะจะเป็นคนที่เสียง ก็คือเขาเรียกว่าน้ำเสียงเบา
อืม
คำพูดไม่ชัด อันนี้คือเราไม่ได้อวยอย่างเดียวนะ
ทำเออใช่ ใช่
คำพูดไม่ชัด เสียงเบา แต่พอ
อืม
หลัง ๆ เราเห็นพัฒนาการน้อง ชัดถ้อยชัดคำ
อืม
เสียงมีน้ำหนักมากขึ้น
ใช่ ถูก
เออ แต่เขาเรียกว่าเนื้อเสียง ก็คือเขาเรียกว่าต้นเสียงหรือเนื้อเสียงน้องมาดี
อืม
แต่แค่มันต้องเรียนรู้แล้วเอา
เรียนรู้
ลูกเล่นตัวเอง เอาเสน่ห์ของตัวเอง ดึงเสน่ห์ของตัวเองออกมา แบบนี้
อืม
เรามั่นใจว่าเพลงเพลงนี้น้อง
ใช่
เอาความสามารถที่มี ดึงเสน่ห์ของตัวเองที่มีเนี่ยมาใส่ในเพลงนี้แน่นอนสาวกุ๊ก
ใช่ เชื่ออย่างนั้น แล้วน้อง อย่างที่สาวไอพูดน่ะ น้องเอาคำติชมของแฟนคลับมาปรับปรุง
อืม อืม
มาพัฒนาขึ้นเรื่อย ๆ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครดีมาตั้งแต่เกิดใช่ไหม
จ้ะ
ไม่มีใครร้องเพลงเก่งมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ต้องมีการฝึกฝนพัฒนาการไปเรื่อย
ถูกต้อง
ๆ เออ
ใช่
ยิ่งทำยิ่งดี ยิ่งพัฒนายิ่งดี เออเสียงก็ยิ่งดีไปเรื่อย
อืม
แล้วในตัวน้องนี่เชื่อว่า
ใช่
ในตัวน้องนี่ดีอยู่แล้ว หมายถึงศักยภาพเรื่อง
จ้ะ
อ่า การวางตัว การพูดกับผู้ใหญ่ การพูดกับแฟนคลับ อย่างเงี้ย แฟนคลับที่เข้าถึงน้องนี่จะรู้ค่ะ
ใช่
ใครที่มีอคติ
อืม
ใครที่ยังไม่เข้าถึงน่ะ
อืม
เขาก็จะมีอกะ อคติต่อไป เออ อันนั้นก็ปล่อยไป
ใช่
เราไม่สามารถคุมความคิดของคนอื่นได้ ใช่ไหม เออแต่ขอให้น้องเพลงทำตัวเองให้มันแบบดีที่สุดเนาะ
ใช่
พัฒนา
จริง
ของ เออ พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อย ๆ ไม่ต้องไปสน ไม่ต้องไปแคร์
อืม
เพราะไม่มีใครรักเรา
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก ขนาดตัวเราเองยังไม่แบบ
อืม
ยังไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เออ
อืม
นั่นแหละ แต่แฟนคลับนี่ชมมากเลยนะสาวไอ
ใช่ อา
แฟนคลับชมแบบรอว่า เออ รอผลงานเพลงนี้ แล้วก็ชมในเรื่องเสียงอะไรของน้องเนี่ยมันดีขึ้น รอสนับสนุนเพลงนี้ด้วย
อือ ๆๆ อืม
เออ
เราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะว่า
อืม
เพลงเนี้ยจะปล่อยเมื่อไหร่
อืม
แต่คิดว่าเร็ว
ใช่แล้ว
ๆ นี้แหละ
เร็ว เขาเรียกว่าอะไรนะ
ต้องเร็ว
สาวไอเขาเรียกว่า ตีเหล็กต้องรีบตีตอนที่มันร้อน นี่
มีคนพูดนะ มีคนพูดจำ
อืม
เอ่อ เราจำยูทูบเบอร์ชื่อดังท่านหนึ่ง อา ท่านพูดไว้ว่า อ่า เขา ตอนนั้นน่ะเราไปฟังเขาเนาะ เขาบอกว่าเรื่องน้องเพลง เพลงพิมลดาเนี่ย นางบอกว่า ถ้าน้องเพลงปล่อยเพลงใหม่มาตอนนี้ ตอนที่เป็นกระแสอยู่เนี่ย
อืม
มันยิ่งจะทำให้น้องเพลงดังเปรี้ยงปร้างมากขึ้นกว่าเดิม
อืม
ไม่แน่นะ
ใช่
พลิกวิกฤตเป็นโอกาส
เออ
ถูกไหม สาวกุ๊ก
ใช่แล้วสาวไอ เพราะตอนนี้ถูกจับตามาก ๆ ถูกจับตาในเรื่องเพลงมาก
อืม
ๆ เพราะเพลงประจำตัวน้องที่ทำให้น้องโด่งดังมีชื่อเสียงเนาะ ก็โดนลบโดนอะไรไปแล้วเนาะ ก็ไม่ให้น้องร้อง
จ้ะ
แล้วทุกคนร้องได้ยกเว้นน้องเพลง
อืม
ก็สงสารน้องอยู่ในเรื่องนี้
อืม
ก็ไม่เป็นไรน้องเพลงสู้ใหม่ทำใหม่
อืม ไม่เป็นไร
เออยังไงแฟนคลับที่คอยสนับสนุนน้องเพลงก็ยังมีอยู่ค่ะ
อืม
คนที่ไม่สนับสนุนก็ช่างเขา
จ้ะ จ้ะ
อืม ปล่อยเขาไป เราก็แคร์ความรู้สึกคนที่ชอบเราเนาะ
สักวันเนาะเขาก็ ใช่ แล้วก็สักวันถ้าเขาได้สัมผัสน้องจริง
อืม
ๆ จะรู้ตัวตนน้องจริง ๆ แหละว่าน้องเป็นคนแบบไหน
ใช่ ใช่
อืม
อะ เราก็นี่แหละ
โอเค แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับน้องเพลง ปล่อยเพลงมาเร็ว
ค่ะ
ๆ บอกเลยว่าเรา สอง คน
รอ
รอชม รอฟัง รอซัปพอร์ตน้องแน่นอน
รอ
อา
รอปั่น ออกมาปั่นทั้งวันเลยค่ะ
จ้ะ แล้ว จ้ะแล้วก็จะมาอัปเดตให้กับแฟนหมอลำทุกคนได้ทราบก่อนใครว่า
อืม
น้องเพลงปล่อยเมื่อไหร่
ใช่
ยังไงนะคะที่ช่องสกู๊ปเขมราฐ
อืม
แล้วก็ช่องนะคะ สาวไอช่องมักหมอลำนิวเด้อ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็ขอจบประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ